สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจืนซาลาวสองหนึ่งเช่นเคยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่แคมป์น้องน้องไห้เนาะมาอยู่แคมป์น้องแล้วบ่แม่นว่าสิลงไปสอนเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ละเทื่อน่ะแม่นอยู่ลงไปสอนเนาะแต่ว่าน้องนี่เราปล่อยปลาพี่น้องมันมีเทิงปลาน้อยปลาใหญ่เนาะก็เลยว่าสิมากางมองเอาปลามากินเนาะพี่น้องของคลำแม่ยคันเนาะช่วงนี้ก็คือเบิดแนวกินเนาะ
ยืนถ่าพ่อที่ไหนบ่ลงนะ
เดี๋ยวจืนกับน้าบ่าวสิลงไปกางมองไว้แล้วก็ให้แม่คันเป็นมือกลองให้เนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้อหัวอาหารมาโหยเนาะพี่น้องปลาก็เลยสิบ่มีแนวขึ้นมากินเราต้องไล่เอาเนาะ อุปกรณ์เฮามื้อนี้ก็สิเป็นมองเนาะพี่น้องแต่ละเทื่อน่ะสิเป็นแยงเป็นสวิงเนาะเดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องว่าสิได้แนวคลำให้แม่ยายคันกินหรือบ่
เจ็บจับ เออยิงออกไปผมยิงไปใส่ผม
นิ่งไปวางมันแป้นแล้วแหละ
ไปผมย่างไปใส่ผม
ไปพวก
เออย่างไปเรื่อย
กล้องยางมานำ
ย่างไปเรื่อย ย่างไปเห็นเคียงมือจึงไม่ออกเออ
จัก เออ
เคียงมือจึงไม่ออกไป ไปรอดเห็นเคียงมือจึงไม่ออก
โอ้ยโอ้ย น้ำก็ยังเพียงหัวเข่ากลางขานี่แหละพี่น้องบ่ฮอดกลางขาเด้อ
ไปพุ่นนิ่งไปใส่พุ่นรอด
พอดีเพียงหัวเข่าพี่น้อง นิ่งดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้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 ยลม
ระวังโทรศัพท์เด้อ
นิ่งไปนิ่งไป น้ำไม่เลิก
เหยียบน้ำ
คอยไปเด้อน้ำ
เอาไว้เลยเนาะ
มันมีน้ำมันมีน้ำคอยไป
นิ่งไปเห็นชุดมองนะ
สุดมอง สุดมองสุดมองสุดมอง ถ้าแม่นหัวอาหารมาวานลงทางนี้มันก็แล่นบุบบั่มเข้ามานี่เรียบร้อยแล้วนี่
อะไร
หาไม่เสียบใจ
บ่อนแกงลักมาให้ในลูกโพ
เออ ลากอันนั่นแหละมาน่ะเหรียญถือเลย
คาเลยวะ
แค่ทั้งน่ะ
ทางอยู่เทิง
บ่อนอย่าเฮ็ด
เฮ็ดอ่ะเฮ็ด
นี่ ดอกบัวงามงามพี่น้อง แต่ว่าอยากอึดแหละ น้ำบัวกระตายน้ำเนาะ ยังแต่เท่านี้แหละ พอได้แย่ง
หัวอาหารหวานน่ะแค่เดียวนะ
บ่ได้ซื้อหัวอาหารมาเหรอ นี่พี่น้อง ดอกงามแฮง นี่ดอกจูมท่านละบาน ลงมือ อ่าประจำการเลยพี่น้องวันนี้กลางมองแล้วแล้วก็
หัวอาหารบ่ได้ซื้อเลย
ไล่เนาะ
หัวอาหารบ่ซื้อมาไล่บัดนี้พี่น้อง นี่
ลงกวนให้มันแลนต่ำมันมองเฮา
เพราะน้ำก็ยังเลิกอยู่เด้อนี่เด้อ
เนี่ยเพียงหัวเข่าพอดีเลย
อืมเพียงกลางขาแหละบอลมันลมมันโอ้โอ้โอ้ลมแท้ๆวันนี้
ไม่เพี้ยนนะแม่
เออกะบัว บัวขี้แบะ
บัวขี้แบะ
อืม
เยื่อน
ฮะ
วัดกู้คืนเลยจับ เป็นตาเป็นตาขึ้นมาเลยเด้อ
โอ้กูน้ำเดียดเหรอวะ
เว้ยกูมันสิยากเพื่อจับวางวางกันตัวนี้
โอ้มีแต่สลามทั้งนั้นนะ
เอาลายไปทางสลามพุ่นแหละนางเอ้ย ป่ามันก็สิเข้า
นี่สิสดอยู่แท่นี้นะ
เออ คุ้ยคุ้ยเลาะสลามนะ กวน
หยวกหยวกเลยบ่
เออ
อุ้ยตีนรถ
อยู่อักอยู่อักอยู่อักเลาะสลามนะ
อุ้ย
ฮะ
เต้น
แต่
ตูบัวใหญ่สงสัยรุ่นที่สองที่เขาปล่อยมา
อ่ะ
แกล้งบอกการบัวนี่
บ่
สันสันไม่ได้
ลกขึ้นเบิดเหงาเลยอ่ะป้า
อุ้ย เบิดเหงาแล้วมันสิตาย งามงามนะพี่น้องเนี่ย เหลือมระแวงแล้ว
ไป
มาคุยสลามตัวนี้วะ นี่แต่น้ำ ไหลไปหมัววะพี่น้องมันหักสิถือเองเนาะ อ่าจุดลักเลยก็แม่น มองเฮานี่แหละว่าสิตาน้อยหรือตาใหญ่ป่าน่ะมันมีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นป่าที่เฮาเลี้ยงเนาะพี่น้องอันส่วนสิน้อยหรือหลายอันนี้ต้องลุ้นอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องมันก็ค่อนข้างที่สิบกลงแห้งแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าทางกลางมันก็ยังเลิกอยู่เนาะยังเพียงพี่ นานนะเพียงนี่แต่ว่าเปียกฮอดพี่แล้ว
หออยู่บ่จักเดือนหาเนาะ
หัวอยู่จ้าเพราะว่าน้ำทั้งหลุมมันเลิกเด้มันเป็นโกนน้องเด้ทางนั้นนะ พี่น้องตอนนี้เขากะกลางมองไปประมาณหานาทีแล้วเนาะเดี๋ยวอีกประมาณ หานาทีพอดีเป็นสิบนาทีเขาจังสิกูเนาะพี่น้องใช้เวลาบ่เฮิงเพราะว่าเขาลงไปกวนน้องเกือบทั่วน้องแล้วเนาะ
หวายลงไปกวนป่า
บอลลงมาหลินน่ะ
บ่
น้องเฮานี่แตกต่างจากน้องอื่นแห้งพี่น้อง อันสังเกตจากน้องทั้งเทิงของหน้าบ่าวเนาะมันสิมีหญ้ามีเครืออิหยังหลายเนาะ มีแหนมีอันนี้
อืมบ่อนค่ะ
ตัดมาทีน้องเฮา
แน่เพิ่นบ่อนน่ะ
มีแต่ดอกบัว
บ่ว่า
พี่น้อง คาดการณ์ว่าน่าสิอันเป็นมื้อที่โชคดีอีกมื้อหนึ่ง <laughs> ในการมากางมองเอาปลาเนาะเดี๋ยวถาลุ้นนำกันบัดอันกูเนาะพี่น้องว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ
แต่ว่ามันเป็นหม่องสามเพิ่นน่ะว่ามันถือปลาบ่ใหญ่ได้ปลาแบบปลากระบอกกระแบก
ได้เวลากูแล้วบัดนี้พี่น้อง นี่ตัวแรกแหกมัน ได้แล้วพูน พูนพี่น้องพูน อ่าถืออยู่เด้อเห็นว่าปลาหากระปอยกะ หางมีที่ตัวพอกระเทิน มันยังหน่อยอยู่เนาะ
มองน้อยเอามองใหญ่มาใส่
ว้าพี่น้อง
มองสี่เส้นเครื่องพอดี
ถือกอยู่ได้ ปลาหักตัวน้อยนะบูว่าพี่น้องสิแนมเห็นคือเฮาหรือบ่ อยู่ในกล่องมันก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ นี่พี่น้อง นี่เนาะ ถือกอยู่ ปลาปล่อยก็บ่หลายปานใดเด้พี่น้อง อือ อืม ขาวจั๊วะ โอ้น้ำหน้าบาวก็มักหลายหลายโต ถือกรุ่นหน่อยก็อย่ามันว่าแต่มันถือกว่าแต่บ่เสียเที่ยวโอ้เด้เด้เด้ โอ้ ว้าวโห ว่าแต่มันบ่ถือกมันถือกหลายมันหลาย โหพี่น้อง อยู่นำหน้าบ่าวโห ขาวจั๊วะ สิ้นสุดแล้วบัดนี้ <laughs> ป้าโซดูผลงานเฮามื้อนี้นะ ป้าพี่น้อง ขาวจั๊วะเลยนะ สิปิ้งสิลาบสิก้อยก็แล้วแต่บัดนี้ วิธีกูมองต้องกูให้ถือวิธีเนาะพี่น้องสั่นเลยย้องเบิดจริงก็เลยบ่เป็นคนกูเนาะเพราะว่าบ่เคยกูมอง ย่านผิดวิธีมองเพิ่นสิหยอ เดี๋ยวเราก็สิเอาขึ้นไปปลดอยู่เทิงเนาะบัดนี้พี่น้อง อ่า ใช้เวลากลางประมาณสิบนาทีนี่แหละ ก็กูเนาะพี่น้อง แดดก็จั๊วะเลย ได้อาหารเที่ยงแล้วมื้อนี้นะ ปลาหน่อยและปลาเฮาปล่อยหลาเด้
ปากปล่อยละปล่อยขึ้นมาอ้ายขึ้นมาอย่าเลียน ขึ้นมาไหมไหม
<laughs> หมู่ขึ้นทางไหนยังหลิงขี้ตมอยู่พี่น้อง
ขึ้นมา
ล่างล่างมันเปื้อนน่ะ
ยอยโซ่บอกไม่ยุ่มนี่ว่ายากนะ
ขึ้นมาไว้ไว้ มันแดดจนหน่อยไข่ได้หลินน้ำยามแดดน่ะ
ร้านหน่อยก็ได้ปวดจ้าจ้าได้
นับโตเด้อไผแก่เอาได้เอานี่เด้อ
ไผสิได้หลายอานาเบิ่งเด้อไอ้บอน
ระวังเด้อมันดีดชะตาเด้อ
ตามกว่า
บอนกับอีนางไผสิได้หลายโตเอาเบิ่งดู
เย็ดมันจนออก
เกลียดมันจะ
เออ
หัวมันขาดนะ
<laughs>
ขาดก็ขาด นี่มันดึง
ตัวก็ลอกออกทั้งหัวมันพูดแล้วว่าลูก
แข้งบ่บอนหั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าเฮ็ดแนวนั้น
หัวขาดบ่เป็นตะกินได้
เออ
แน่อีนางก็โปดออกทั้งหัวมันบ่ถูกลูก
เลือดออก
เลือดตัวหรือเลือดป่า
เลือดป่าเลือดคน
เอ ยามัน
เอาทั้งหัวออกทั้งหัว
โยบ่เอาเลย
แน่ปลาแหละ
ดีได้แล้วตัวหนึงเลยได้บอน
รอหนึ่งแดด
จับออกลูบ
บ่ได้มันของกับปวดหนองไง
ลูบออกทั้งหัวมันพู้นลูก
หูดออกทั้งหัวได้อ่านอย่างหูดง่ายหูดให้มันบ่ได้นะ
ตอนเอานะบ่ยากพี่น้องมันยากตอนปลดแล้วบัดนี้นะ
แล้วอยู่บ่เนาะ ไอ้บอนนี่ท่านได้ได้ตัวเดียวอยู่อีนาง
เอ้ย
นางได้อีกตัวเลยอีนาง
ขี่หัก พี่มาโหดแท้เอาป้าออกนะ
ดึง อีนางดึงขี้ขาดครึ่ง
นี่หน้าพี่พี่พี่อยู่พี่อยู่ลุมพี่
แล้วเฮ้ย
<laughs> นี่ตัวนั้นยังบ่ได้อยู่ไอ้บอนน่ะเพิ่นเอาผิดทางแหละ
ทาง
เอาทั้งหัวพู้นลูกดึงออกทั้งหัวมันพู้น
เอ้ย เอ้ยกูไม่ได้เอา เอ้ย คูป่า
คูปลาในหม้องมันก็บ่อึดแล้ว
กุบปลาในหม้อ เด้เออไอ้บ้อนได้จักโตแหละ
เด ได้แล้ว
ตัวที่สามเลยบ่บอน
หมุนของมันนี่ซะ
ว่า
งงคือกันนะปลดไปปลดมากะ
เอาออกทั้งหัวพุ่นลูกบอนเอาตัวมันต่ำพี่ตัวสูงน่ะจะเอาบ่ได้ดอกอย่าเอา
เอ้ย
ออกทั้งนั้นบ่ได้ทั้งหัวพุ่น
ดึงจนได้
มันเด้
นี่
นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่เด้อป่าฮะน่ะ
เรื่องข้าวโพดป่าอยู่
ยังบ่ทันละพอกินเนาะแต่ว่าเป็นของคาร่ำเอาไปก่อน
ปลาบ่ทันใหญ่พี่น้อง ปล่อยน้ำหลังอ่ะนะรุ่นนี้ปล่อยน้ำหลังแต่ว่าหมองมันเป็นหมองน้อย
วิปลาเล็ก
ปลาใหญ่ก็มีอยู่แต่มันเป็นหมองน้อยมันตัวใหญ่มันก็เลยบ่ถือ
เล่เบิ่งกว่า
ไอ้บอนได้จักโตแล้วไอ้บอน
พุ่นโซ่กล่องพุ่นกล่องอยู่พุ่น
ไอ้บอนโซ่เกาะนี่ได้ตัวใหญ่ๆบาดนี่เห็นบ่ ไอ้บอน
แม่ป้าพี่นะแม่
ปลากินหญ้า
เออมันแก่คล้ายๆปลาคอนั่นโตมันน่ะ
อ่ะ
แต่ว่าเกล็ดมันน่ะต่าง
อ่ะ
ตัวทอบ่เค็ง
บ่ต่างซ้ำเดียว ดื่ม
ใส่หายป้าก็แห้ง
เน่นั่งหน่อยก็ได้คือกันนี่เห็นบ่นี่ปิ้นมาพี่
ตัวทอบ่เค็งไป
เอ
นี่ปลากินหญ้าพี่น้อง
อนี่ปลากินหญ้าน่ะพี่น้องเอ้ย
โตกลมๆอยากขายปลาคอเนาะอย่าญาติกันอย่าญาติกัน
อ่ะ คนละโตลูก
มีแมว
โอ้โตพี่น้อง
บอกเพียงเมื่อกี้นะว่า
ว่าได้ก่อนนะ
<laughs>
ขี่พ่อขี่แม่มึงว่าซั่น
อืม
พอโตก็พอมันกันเดียวกันแล้วอะ
อืมเอาออกจริงเด้อปาก
ใส่มา
โอ้ยบอก
เอาออกเอง
บ้านจะเบื่นขึ้นลูก
ตกได้ตกตกตก
บอลอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดนั่นน่ะ
เอาแถวลุม
ล้างมือ
ล่างกว่าลูกล่างกว่า
นี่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 
ล้าง
ไอ้บอนเอาแถวลุมอีนางยอมเลยอีนางน่ะ
เด้อ
นางมันบ่เก่ง
ปลาหัวขาดเหรอวะ
เก่งแต่ว่าว
ขาดจะขาดเด้อ
<laughs>
โล
ขาดก็ขาดเด้อ
เอาอย่างนะบอลนะ
ตัวแรกขาดกับของไอ้บอนเด้อ
บัจิทากินปลาหัวขาดเด้อ
ของเพิ่นถอดบ่ถือสร้างมันเด้เพิ่นเอาออก
ถอดถือทางมาบ่อน
เพิ่นเอาออกทั้งโตมันเออเพิ่นพอถอดหัวมันจะเฮ็ดแน่น่ะลูก
ยังสีลายได้ปลาน้องจัน <laughs> เด้อพี่น้องปลาเพียกกับแม่แม่
ปลาปาก
ปลาปากห้ากะทอสองนิ้วพี่น้องอุ้ย
อืม อืม
ยังบ่หลายพี่น้องยังประมาณนี้เนาะ
ว่านแม่ว่านน้ำแม่ว่านน้ำแม่
ยังบ่ฮอดสิบโตดอกพี่น้องเดี๋ยวสิค่อยๆปลดเอาเนาะ
มา
ว่านแม่
เด้อเบิ่งสินับให้เบิ่งนี่สอง
เนี่ยอันเนี้ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแน่เห็นบ่ บ่ฮอดสิบยังวะ เบิ่งเอาตัวนี้คือสิออกสำบายอยู่
รีบในกระทัง
กายสิบแล้วในกระถางน่ะ
มีข้าวที่เสียก่อนนะ
แม่เขา
อ่ะ
เด้ได้ละ
ไปพลังดัง
ไปพลังทำไมอ่ะ
ไปพะลัง นี่ตัวบ่ใหญ่หน่อยนะ
อยู่หมองหน่อยมันเป็นน้ำหมอง
จักเดือนแล้วเฮาปล่อยน่ะจ้ะวะแต่
จัก
เรามีเงินไว้นี่
เดือนเด้อ
เดือนเนี่ย
นะ
แล้วมันได้หลายจนพอรวยโลก
เดือนเก้าบ่จักหรือเดือนแปดนี่แหละปล่อยตัวนี้นะ
เด้ยังบ่ทันหลับตา
รุ่น รุ่นที่ปล่อยก่อนน่ะบ่ได้
มันมันบ่มา
มองน้อยมันบ่ถือ มองสามเหยเนาะ
บัดใหญ่เจ้าสิมีเงินหลายอยู่บ่ล่ะ บ่น่ะ ฮะ
หาหมดแล้ว
หาผู้
ฮะ
หาอยู่ไทย
หาเงินอยู่ไทย ไปหาเนี่ยไปหาเพียงอยู่ไทย มันมีเพียงไอ้หาแหละ
มีเพียง
หยาแท้เด้
มีเพียงกา
คือสิได้ตัวหนึ่ง
จ้ามันเวียงลูก อยู่น่ะ
เอ๊ะขาตัวนี้
มา
เด้ได้แล้วยากส่ำใดก็ได้คือเก่าถึงหัวสิขาดก็ได้คือเก่า
ปล่อยลูกปล่อย เนี่ยอือจืนไปแม่เปิดป่าซอยอือจืนน่ะ
มาแม่มาปลดซอยน่ะปบนี้แหละบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไก่แซ่บกว่าเนาะบ่อนเนาะ
มา
ไก่เสพกูป่าอีกเด้อ
แน่
แน่ต้มไก่ซะฮะน่ะบ่อน
ต้มเลยสันต้มเลย
ไก่เสพกูป่า ไก่สากระเบื้อหมาเสพกูไก่
อ่ะแม่ยายคันเพิ่นอยากรู้ว่ามันยากส่ำใดเนาะในการปลดปลาเพิ่นก็เลยไปลองปลดเนาะพี่น้อง
แน่
อ่ะตัวหนึ่งผ่านไป
มันสิเป็นราคาอยู่บ่โยม
ปลดปลดมืออาชีพหั่นน่ะ
มันสิเป็นราคาอยู่บ่
นี่พี่น้องเก็ดปลาเต็มมือ
เออ สิได้ราคาอยู่บ่นาง
และศูนย์
เดี๋ยวศูนย์ บ่มีเงินซื้อขนมได้สะ
<laughs>
บ่มีกับบ่บ่ต้องสแต็ก
อืม
พี่มาว่าม่วนแท้เด้ เป็นได้แม่
ตัวนี้ค่ายังวะ
ตอนนี้ข้ายังวะก็ข้ามองติล่ะ
ตัวนี้ค่ายังวะตัวนี้
สิได้รู้รสชาติว่ามันยากส่ำใด
ข้านุอีนาง
คันแบบแบ่งแผนกกันนี่อันนี้ขอเป็นคนลงไปใส่เด้อ <laughs> บ่ขอเป็นคนปลด ปลดยากเกิน นี่พี่น้อง ยังประมาณ หาโตบัดนี้นะปลดไปหลายโตเติบแล้ว เป็นแนวใดเจอตัวมันยากบัดนี้
ค่าขี้
มันก็ต้องฆ่าหัวมันอยู่แล้ว
โอ้ยบ่ได้เวียกได้งานนี่ลูก
ตัวที่สองพอดีชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง <laughs> อ่ะ
โอ้มันมันหลายสันสะพอมัน
โอ้โห ใส่โซ่ดูกล่องดูบัดนี้นะ มุน
อันนี้แหละเฮ็ดเวียกก่อน
มันหลายสัน
มุนเอะเละ
มากอกเด้อพี่น้องหน่วยละบาท <laughs>
เมื่อหาร้อยบาท
หน่วยหาร้อยบาทนั่งหน่อยวะมีแต่หน่วยงามๆนะพี่น้องไปเก็บมาจากต้นเลยเนาะเพราะว่าในหนองไฮมีกกมะกอกอยู่กกหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่ากกใหญ่แฮงได้กระทังสีหนึ่งเลยเนาะ เอาไปใส่ตำบักหุ่งใส่ก้อยปลาใส่หยังก็ได้ว่าแต่อยากใส่เอาไปใส่หัวคนก็ได้เนาะพี่น้อง คือสิได้หลายแผลอยู่ ตัวจุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง หัวกุดหัวขาดเบิดแหละ สาหัสแฮงนี่ปลาตัวนี้นะ อืมโอ้สภาพตัวจุดท้ายพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยแน่
แน่เก็ตเต็มมือเลย เรียบร้อยเนาะสำหรับการปลดปลาออกแต่หม้องเฮาเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้อาหารคลำให้แม่ยายคันแล้วเนาะส่วนเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังอันนี้เรื่องของเพิ่นเนาะได้แนวคลำให้เพิ่นแล้วก็พอเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวย้ำออกย้ำออก
มาสรุปผลงานกางมองเฮาในมื้อนี้พี่น้อง
จะเห็ดเบิดไว้โพ
ได้หลายเติบเนาะแต่ว่าปลามันโตบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง
จะเห็ดเบิดไว้โพ
เออก็ไหวระวังมันจากจากแหงไว้เนาะ
อันนี้เราก็สิแบ่งให้น้าบ่าวไว้กินอยู่ไร่แล้วก็
ไปไป
สิเอาข้าวเมือสู่แม่ยายเกิดกินกับแม่ยายน้อยเนาะซุเพิ่นตำสาดอยู่เรือนเนาะพี่น้อง ส่วนซุเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังนี่เรายังบ่รู้เนาะ น่าสิเป็นลาบเป็นก้อยนี่แหละพี่น้อง หรือแนวใดก็แล้วแต่เนาะสามารถเฮ็ดได้หลายเมนูปลาก็เนาะพี่น้อง
บัวเอาอีกเนาะ
ต้มแกงแจ่วป่นเนาะ
ป้าหอดบ่เศร้าตน
โอ้ยกายได้ซาวตัวน่ะบ่สิท่า
อ่ามันก็
แต่มันหักตัวน้อยซื่อได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องผลงานเรามื้อนี้
ตัวน้อย
ก่อนเราสิเข้าเมือเราก็มาปิ้งปลาไว้ให้หมาเราก่อนเนาะพี่น้อง
โอ้ย
บ่รู้ว่าสิเป็นเมนูปิ้งหรือเมนูเผาแหละนี่ก็หมาเรายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะพี่น้องหมาแม่ลูกอ่อนซ้ำต้องให้นมลูกเนาะก็เลยมาปิ้งไว้ให้เพิ่น
เอามาให้พ่ออีกนี่
เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง
เอามันเสียแต่ก็เอาอย่างนี้
ปิ้งปลาเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
อย่าเอาไป
เป็นตากินอยู่บ่พี่น้อง ก็คือจืนว่าแหล้วเนาะคันจืนเป็นหมาจืนก็บ่กิน <laughs> มันบ่เป็นตาแซ่บเดี๋ยวเราก็สิเอาไปจาวใส่กับข้าวให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้อง
เป็นบุญไปถึงไปบ้านเด้อ
เป็นได้พี่น้องสเต็ปในการกางมองแล้วก็เอาปลาออกจากมองของจืนกับแม่คันเนาะพี่น้อง มันก็สิแตกต่างกันหลายเติบอยู่เนาะสเต็ปของลูกกับแม่ก็บ่คือกันเนาะพี่น้องใส่ปลาหลายๆส่ำใดมาให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
เด้อพี่น้อง
อันนี้แม่นปลาเฮาแบ่งให้น้าบ่าวไว้กินเที่ยงอยู่นาแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาสิเอาเมือสู่แม่ยายเกิดกับแม่ยายน้อยกินอยู่เรือนเนาะสิเฮ็ดเมนูเพียแม่
จักเขาเจ้าเฮ็ดได้ก็ได้ลาบก็ได้
แนวใดก็ได้เพิ่นว่า
ยันลาบแหละปลามันตัวน้อย
ต้มสดได้ซะบ่เป็นตากินบ่
บ่บ่
เพิ่นเบื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าอยู่เรือนกับแม่ยายแดงก็เที่ยวกินแต่ปลาเนาะของแม่ยายแดงก็น้องปลาเพิ่นก็อยู่นาเนาะพี่น้องเอาเขามากินเลยๆเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ตามคลิปเลยเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้จืนคือเก่าเนาะเพชรตะโลเป็นหยังคือเอาอันฮัดอันหัว
อืม <laughs>
เป็นหมวกพี่น้องแทนหมวกแทนกรุ๊ปเนาะเพิ่นเคยโปกหัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เห็นที่จืนถ่ายให้เบิ่งคลิปก่อนเนาะพี่น้องว่าหนทางเขามาแต่อันใบคำหลวงหาน้องไห้เฮาน่ะมันเป็นขี้ดินแดงเนาะพี่น้องและถ้าสมมุติว่ามีรถกายเนาะมันก็สิไงกุ้มเนาะพี่น้องก็เลยปกหัวปกหางไว้เนาะมีแต่จืนและบ่ปก
มันแดด
<laughs> หัวจนสิเป็นสีทองแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้กดไลค์กดแชร์ให้จืนคือเก่าเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องบ๊ายบาย